อู้รถหล่อครับสายยุ่น สวัสดีครับ โอ้โห เลิกงานยังเนี่ย มาแล้วครับ ดำรงศิลป์ อีสุร็อกกี้ครับผม ได้ยินเสียงไมโครไหม เอาละสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม คลิปนี้นะครับผมพามาชมทีมงานเนสเล่ครับผมจัดจ้านย่าน เอ่อละหานทรายครับ โอ้พี่ร็อกแปดสอง ไล่ไล่ สภาพรถ ฝุ่นตลบ แทนแทน นี่ นี่ครับ อยู่กับเจ้าแคทครับ สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ครับผม โอ้โหคันต่อไปนี่ หลายคนต้องรู้จักแน่นอนครับ นี่ครับ เจ้าขันเงิน นี่ จำกันได้หรือเปล่า รถคันนี้เสียตะเคยขับนะครับนี่ นี่สภาพยังเหมือนเดิมนะ เอา ชมเจ้าแคทกันต่อครับ สโลปสะครับผม โอ้ดินค่อนข้างจะเปียกครับ จัดจ้านเลยครับแคทสุดจัด โอ้กีใหญ่ครับเอ่อ ศูนย์จุดหกห้า ครับตัวนี้ ทีมงานเสียอ้นครับผม ไป ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วทีมงานยังไม่เลิกกันเลยครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆครับ นี่ อู้ ดูสภาพรถดิ <laughs> เหมือนไปลุยเอ่ออะไรมาสักอย่างโอ้น่าจะไปลุยงานทางครับ งานที่เขาทำทางแล้วก็รถถนนนะครับ โอ้ รถเสียหมวยนะครับคันนี้ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับผม ไปลุยอะไรมาเนี่ย
ไอ้ทางเขาทำถนนสี่เลนครับ
โอ้ย เสียมวยวิ่งอยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับพี่ส้มโอครับ
สมโออ่ะ โอ้ คันนี้ขับประจำเลยเหรอ
ครับ
ยังแรงเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
อันนี้เทอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นนทงาครับ
ฮะ
อยู่นนทงาครับ
อ๋อ อู้วิ่งไกลเนาะ
ก็ไกลอยู่ครับ
โอ้ไหนลั่นให้ฟังหน่อยยังลั่นเหมือนเดิมไหม นี่ยังลั่นเหมือนเดิมเลย คนขับเก่าเขามาดูบ้างไหม
ยังช่วงนี้ยังไม่เห็นมาเลยครับ
อื ม เสียตะ ตะเบ็ดระเบิด ไป โอ้คุณสะสวยมากครับลูกพี่เรา เออนี่ครับ แขนยาวมาก ใบแท็กก็โอ้โหพอๆแค่สองร้อยเลยนะ เกือบสองร้อยอะใบแท็กอะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกๆเลยครับรุ่นแรกเลยแหละสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ตอนนี้รุ่นใหม่ก็จะเป็นโลโก้ใหม่ครับ ตัวนี้ สี่สูบนะครับ Direct นะครับร้อยแรงม้าครับผม ไป วิ่งไกลครับงานนี้ ขับตามมานี่ประมาณสัก โอ้ขาเดียวเนี่ยจะ สี่ห้าโลได้ครับ อ่ะมาดูพี่แคทต่อครับ คัน เจ้าขันเงินเมื่อกี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วแหละ นี่ครับดู slope สระได้สวยมากครับตรง ลั่นหน่อยลูกเป้ วิวสวยครับตรงนี้ ไอ้ยะ รถหกล้อน่าจะมาอีกแล้วครับตอนนี้ ได้ยินเสียงแตรแล้ว น่าจะยังไม่เลิกงาน นี่มาแล้วครับพี่ร็อกครับ สภาพรถก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับดู สวัสดีไปยังทีมงานด้วยครับ ร็อกกี้ตาหวาน
เหรอ
มาแล้ว
ให้บอยกลับบ่
ไอ้มาวิ่งอยู่บ้านกวดนะมันไม่มีรถวิ่งไง
เหรอ
อืม
ยังรถไฟ
ฮะ
เป็นแตรขายเดี๋ยวไปถ่ายคลิปใคร
นี่ทีมงาน ทีมงานดัง
อ๋อ
ตอนนี้เสียหนึ่งก็โทรมาครับ ไม่มีรถวิ่งป่ะ
ไม่มีเหมือนกันแล้วไอ้บอยแม่งก็ไม่อยากกลับมันมันบอกว่า
ไออิ๋วมันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มีเรื่อง เออไอ้เยี่ยวมานี่แล้ว
นั่นแหละ
ไอ้นี่ก็บอกว่า ไหนบอกว่าตั้งแต่วันไปแล้วตั้งแต่วันกลับแล้วเนาะ
เออ
ก็ขู่มันไว้ถ้ามึงถ้าเองไม่มาภายในสองวันจะไม่โอนตังเลยถือว่าเป็นโมฆะ
เออดูครับเท่าแก่ใจร้ายมากขู่รถร่วมครับนี่
<laughs> ไม่ได้ขู่ <laughs> ก็ก็แซวกันว่าก็ที่ พี่จินแกก็โทรมาอยู่ก็บอกว่าเออก็แล้วแต่ก็บอกบอกก็บอกพี่จินอยู่ได้เมื่อวานนี่
เออ เออ
แต่ที่นี่เราก็ที่นี่รถมันก็เหลือสี่คันนี่แหละสี่คัน
เอาแล้วเจ๊แคทล่ะ
โอ้เจ๊แค่นั้นสองคันผมไม่นับหรอก
อ๋อ
สองคันผมไม่นับเลย
อืมไม่ต้องนับใช่ไหม
ไม่นับเลย
อืม แต่มันมายัง
วันนี้ ใครอ่ะ
ไอ้บอยอ่ะ
ยังก็อยู่นี่แล้ว
อ๋อ มันมาคืนนี้ป่ะ
ไม่รู้แล้วก็เออว่าจะโทรถามว่าจะถามพี่วุฒิจะให้ให้กลับ
กลับแล้วที่นี่มันวิ่งคันเดียว
ว่า
อืม
ตายหาแล้วผม
ไม่ตายหรอก
อี ตายอะไร
<laughs>
ไม่ได้
รถหาไม่ยากหรอกโพสเลย อุบลไม่มาเหรออุบลน่ะ
คุณ อู้ไม่รู้จะมาวันไหน
อืม โอ้ผูกโซ่จ้อย
ว่าจะ ว่าจะเก็บบ่อเนี่ย
สามชา ฮะ
เก็บบ่อนี่ช่วยก่อนไม่ได้ไหมล่ะ
อะไรนะ
เก็บบ่อเก็บบ่อช่วยก่อนได้ไหมล่ะพรุ่งนี้วันหนึ่งก็น่าจะ
อีกวันหนึ่ง
อ่า
ได้อีกวันหนึ่งได้อยู่
ครับ
เออ ให้มีช่วยอีกวันหนึ่งได้
ครับครับเก็บบ่อก่อนเพราะว่ามันจะจะมันจะมีบ่อใกล้กว่านี้อยู่ถ้าเออบ่อใกล้ รถมันหายไปสักคันหนึ่งก็ยังยังโอเคอยู่แต่นี่มันบ่อยังไกลอยู่นะ
เออ
แต่วันนี้มันก็ได้ได้อยู่วันที่สิบวันนี้ก็ได้อยู่สิบเก้าเที่ยว เลิกห้าโมง
อ๋อทำไมได้เยอะแท้
อ้าวมันก็มีที่ลงไปลงได้หน่อยบ้างวะ
อ
อ๋อื
ม
มันก็ไม่ได้มีวิ่งไกลเสมอไปหรอก
เลิกแล้วเหรอตอนนี้เลิกงานแล้วเหรอ
อ่าแต่มันก็จะมีใกล้ เลิกแล้ววันนี้เลิกห้าโมงไง วันที่
อ๋อ
วันที่ยี่สิบกับวันที่ห้าไง
อ๋อเงินออก
ครับ
โอเคเสียเดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อน
โอเคครับ
ครับผมครับผม
ครับครับ
เซียนหนึ่งสายล่อง ฟิตบูโอ้พี่บูล นะครับโทรมาพอดีผมจะดึงเจ้าน้องมะนาวมาวิ่งอยู่บ้านกรวด พอดีน้องมาขาววิ่งอยู่คันเดียวมันเงียบเหงาครับ โอ้ทีมงานนี้สายลุยจริงห้าโมงแล้วยังไม่เลิกครับ นี่ สภาพรถนี่เหมือนกันเดะครับดู เพื่อนกันทุกคันครับวิ่งผ่านเขาทำทางสี่เลน โอ้รถสภาพนี้ใช้ไปเฮ้อะใช้ไปอีกหลายปีครับ ไม่มีเสีย อย่างมากแค่สายแตก โอ้แต่ตักดินแบบนี้ไม่มีแตกหรอกครับ ถ้าเป็นดินแข็งๆนั่นแหละถึงจะแตก ทำงานหนักๆนั่นแหละ หัวปลาดุกครับ หก เอ็ม หกศูนย์ ไป ไปแบบย่องย่องครับ อ่ะพามาชมปุ้งกีใกล้ๆครับโอ้บุ้งกีบุ้งกี นี่ ทรงมุกเดียวสวยงามครับ โอ้ดินโซนนี้นี่ รถหกล้อลงข้างล่างไม่ได้เลยครับ เป็นน้ำซับ นี่น้ำออกแล้ว ปั้นคูก็เท่าคันนาครับเดี๋ยวนี้ ขุดสระไม่ต้องปั้นคูใหญ่นะครับเปลืองเนื้อที่ครับ ถ้าปั้นคูใหญ่ก็ต้องมาเอาออกอีก เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับจาก เจ้าแคท เป็นอีก ตัวเลือกนะครับนี่รุ่นนี้น่าเล่นมาก นี่ดูที่ slope ครับ ตรงนี้น่าจะมุมสระแล้วแหละนะครับ เอาละครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ